สวัสดีครับ ผมดิน วันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการเล่น noli ยังไงให้ไม่เป็น noli สาหร่าย ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจ skill พื้นฐานก่อนของ noli กันก่อนนะครับ stats พื้นฐาน ระดับความยากในการเล่น noli ห้า ดาว เลือด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ความเร็วในการเดิน เจ็ดจุดห้า ความเร็วในการวิ่ง ยี่สิบเจ็ดจุดห้า หลอด stamina เต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ และ stamina ลดอยู่ที่ เก้าจุดห้า ต่อวิ stamina เพิ่มทีละ ยี่สิบเอ็ด ต่อวิ รัศมีของเพลงอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ stack skill ติดตัว Hallucination หรือง่ายสถานะหลอน โดยสถานะนี้จะสร้างภาพหลอนขึ้นมา noli สามารถมองเห็นผู้รอดชีวิตได้ถ้าติดสถานะนี้ และสถานะนี้จะหายไปถ้าโดน noli ตีหรือเวลาจะหายไปเอง แล้วจะมีรูปหัวเราะขึ้นมาถ้าสถานะหาย และสถานะนี้จะมีอยู่ สาม ระดับ ขั้นที่หนึ่ง เวลาแถบด้านบนของผู้รอดชีวิตติดสถานผู้ที่ติดสถานะหลอนจะเปลี่ยนแปลงไปมานั่นเอง ขั้นที่สอง จะสร้างพิซซ่าปลอมหรือเครื่องฮิวปลอมและนิโดโลดูสก้าปลอมขึ้นมา ขั้นที่สาม จะเกิดภาพ noli ปลอมวิ่งไล่และร่างปลอมจะตีเราไม่ตายเพราะไอ้เลือดที่ลดนั้นมันเป็นเลือดปลอม ส่วน skill ติดตัวอีกอันหนึ่งคือ Painter โดย noli จะสร้างเครื่องปั่นไฟปลอมขึ้นมาโดยแก้โดยคนที่แก้เครื่องปั่นไฟปลอมนั้นจะติดสถานะหลอนขั้นหนึ่งแต่ถ้าแก้จนหมดจะติดสถานะขั้นสาม ที่แก้เครื่องปั่นไฟนะปลอมนะครับ ฟังเสียงและสังเกตความความที่ขึ้นมีประมาณนี้สำหรับ passive ของ noli นะครับ ดูทางด้านของ skill ของ noli กันดีกว่า skill ที่หนึ่งวารัส cooldown ยี่สิบวิ damage สิบ โดยท่านี้จะทำการพุ่งไปข้างหน้า แต่เราสามารถเลี้ยวได้ แต่ถ้าโดนผู้รอดชีวิตจะติดสถานะหลอนขั้นสอง ยี่สิบวิและพุ่งได้อีกรอบหนึ่ง และคนที่ติดสถานะหลอนขั้นสองและขั้นสามขึ้นไป และเมื่อโดน skill นี้จะทำและโดนนี้จะทำการจับทุ่มลงกับพื้นและสร้างความเสียหาย สามสิบ damage skill ที่สอง Nova noli จะทำการโยน Void Star ไปตรงที่เราเล็ง และถ้าเราโดนผู้รอดและถ้าโดนผู้รอดชีวิตหรือไม่โดนจะทำการระเบิด แต่ถ้าโดนผู้รอดชีวิตจะทำการดูดผู้รอดชีวิตมาตรงกลางและระเบิดและสร้างความเสียหาย สิบห้า damage โดย skill ปานั้นปาใส่กำแพงจะวงใหญ่กว่าปาใส่พื้น แต่ปาใส่พื้นจะมีแรงดูดมากกว่าปาใส่กำแพง skill ที่สาม Observant cooldown สามสิบ วิ noli จะทำการ warp ไปหาเครื่องปั่นไฟและสร้างสถานะหลอนแต่ละขั้นขึ้นอยู่ระดับความห่างจากเซอร์มากแค่ไหน เรามาดูการได้ gameplay ของ noli กันเลยดีกว่า noli เป็นตัวอาศัยที่อาศัยสถานะหลอนเป็นส่วนใหญ่ เพราะ noli เป็นตัวอาศัยทีเผลอเป็นส่วนใหญ่ โดยให้เราเนี่ยพยายามจำ map เป็นส่วนใหญ่และพยายามใช้ skill ให้โดน ส่วน skill ปาดาว skill พุ่งให้โดนนะครับไม่ได้พูดผิด ส่วน skill ปาดาวนั้นขยันใช้หน่อยเพราะมีประโยชน์มากในการช่วยขัดพวก loop หรือพวกเล่นตรงบันไดและขัดพวกปั่นไฟได้ด้วย ส่วน skill warp ถ้าเราไล่ผู้รอดชีวิตไม่ทันหรือทำการให้ทำการ warp ไปเครื่องปั่นไฟใกล้ๆเพื่อสร้างสถานะหลอนให้ผู้รอดชีวิตเล่นยากขึ้น ก็จบเป็นเท่านี้นะครับสำหรับคลิปการเล่น noli ยังไง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมด้วยที่ทำคลิป คลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้เป็นเรื่องของอนาคตและที่คุณแท็กทีเคยบอกไว้นะครับที่ที่ดีของการปิดคลิปก็คือปิดคลิปโดยไม่บอกคนดู